วันนี้ค่ะเน่จะมาพาทำเมนู Black Sesame Latte อร่อยนะเนี่ย ดื่มง่ายแล้วมีความหอมงาดำขึ้นมา ความงาดำมันจะ mix กับนมได้แบบดีมาก สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟอร่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นกาแฟที่แบบว่าในคาเฟ่เกาหลีอะค่ะเขาก็ฮิตกันมากๆเลย วันนี้ค่ะเน่จะมาพาทำเมนู Black Sesame Latte ที่เป็นเมนูกาแฟนะคะ ก็คือกาแฟลาเต้นั่นเอง ทีนี้ค่ะวันนี้เนี่ยกาแฟที่เราจะทำนะคะเน่จะมาแชร์แบบสามสูตรเหมือนเดิมค่ะ ก็คือ สิบสอง ออนซ์ สิบหก ออนซ์ แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะก็นมสดที่เราใช้วันนี้ก็เนี่ยยังใช้เป็นของ M Milk อยู่ค่ะ แล้วก็เนี่ยจะมีน้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมของมิตรผล แล้วก็จะมีตัวงาดำบดค่ะ อันนี้เนี่ยก็คือใช้เป็นของยี่ห้ออ่านไม่ออกนะคะลอกานิกนะคะ ก็แต่ว่าถ้าใครใช้เป็นงาดำบดของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หรือคั่วบดกันเอาเองเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็กาแฟที่เน่ใช้วันนี้นะคะ เน่ก็ใช้เป็นตัวอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะ ตัวเบอร์สี่ของเรานั่นเองค่ะค่ะ ก่อนที่จะไปชมนะคะ เมนูอร่อยๆได้สุขภาพแบบนี้ค่ะ ก็ไปกดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel กันก่อนนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆมาดูกันด้วยค่ะ ค่ะมาเริ่มต้นกันเลยนะคะสำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์ก่อนเลยค่ะ เมนูวันนี้เนี่ยต้องบอกนะคะว่าเราจะทำเป็นกาแฟงาดำลาเต้ เพราะฉะนั้นนะคะแก้ว สิบสอง ออนซ์เดี๋ยวนี้จะเริ่มต้นทำกาแฟก่อนนะคะ ก็เราจะใช้กาแฟหนึ่งช็อตแล้วก็ดึงน้ำกาแฟมาแค่หนึ่งออนซ์นะคะ
ของลูกค้าไปแล้ว
เราดูนะคะช็อตกาแฟต้องได้อย่างที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทุกคนดูช็อตกาแฟของตัวเองนะคะ ว่าปกติแล้วใส่กาแฟเราเป็นยังไงนะ แล้วก็เราใช้เวลาที่กาแฟของเราออกมาเนี่ยกี่วินาทีนะคะ แบบนั้น น้ำกาแฟหนึ่งออนซ์ค่ะ เราก็ได้มาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของนมงาดำกันบ้างค่ะนี่ก็คือจะใส่ตัวนมสดนะคะ นมสดรสจืดเนี่ยค่ะ เราจะใส่ลงมาที่ประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เทลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วงาดำค่ะ นี่จะใส่งาดำนะคะ ลงมาเราจะใช้เป็นช้อนชาแบบนี้นะคะ เนี่ยทีสปูนนะคะ เราจะใส่ลงมาสองช้อนนะคะ ก็แต่ว่าแล้วแต่แล้วแต่เราชอบเลยนะ ว่าเราอยากได้ความเข้มข้นของงาดำเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ใส่ตามที่เราชอบได้เลย ของนี้ก็คือสองช้อนชาค่ะสำหรับแก้ว สิบสอง ออนซ์นะคะ ถ้าหากว่าสำหรับท่านที่แบบอยากทานเป็นลาเต้ไม่หวานเลยก็คือใส่แค่นี้พอค่ะ แต่ว่าถ้าเราเสิร์ฟแบบให้เป็นลูกค้าดื่มง่ายๆนะคะ แล้วก็มีความหวานด้วย เนี่ยใส่ตัวน้ำเชื่อมมิตรผลเนี่ยค่ะ ลงมาที่ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ก็แต่ว่าเพิ่มหวานลดหวานกันเอาตามที่เราชอบได้เลยนะ สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ใส่ลงมาแค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ เอาช้อนธรรมดาเนี่ยค่ะคนได้เลย หรือถ้าอยากให้นมเนียนๆนะคะ ให้ใช้เป็นตัวก้านปั่นฟองนมค่ะ ลงมาคนได้เหมือนกันนะคะอ่าอันนี้ของเน่ก็คือเราแบบ คนกันแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่เอาช้อนคน พอเราคนเรียบร้อยค่ะ เราก็ใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะ แล้วเราก็ตามด้วยกาแฟหนึ่งช็อตค่ะ หนึ่งออนซ์นะคะ ตอนนี้เราก็มาเป็น ลาเต้ black sesame เรียบร้อยเห็นไหมน่าทานไหมนี่ได้สุขภาพด้วยนะ โอเคค่ะ เก้าสิบสอง ออนซ์เรียบร้อย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปทำแก้ว สิบหก ออนซ์กันนะคะ พอเป็น สิบหก ออนซ์เนี่ยจะใช้กาแฟที่ สองช็อตนะคะ แล้วก็น้ำกาแฟเราใช้ สอง ออนซ์ค่ะ ทำกาแฟก่อนเนาะ น้ำกาแฟ สอง ออนซ์นะคะ เราได้มาแล้วค่ะ เราก็มาทำในส่วนของนมงาดำกันนะคะสำหรับนมงาดำเน่จะใส่ตัวนมสดรสจืดค่ะ ลงมาที่ สี่ ออนซ์นะคะ สี่ ออนซ์ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะใส่ตัว งาดำบดของเรานะคะ ลงมาที่ สาม ช้อนชาค่ะ สาม ช้อนทีสปูนแบบนี้นะคะ ตักใส่ลงมาเลยค่ะ สาม ช้อนชานะ นี่นี่ก็ใส่เลยนะคะ ถ้าหากว่าไม่หวานเลยก็แค่นี้พอเลยค่ะ ถ้าเอาหวานด้วยนะคะ เราจะใส่ตัวน้ำเชื่อมนะคะ มาที่ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ก็น่าจะพอนะคะ หวานขนาดนี้กำลังน่าจะโอเค นี่ก็ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็ถ้าใครอยากหวานมากหวานน้อยเพิ่มรสกันเอาได้ค่ะ ทีนี้เน่จะทดลองมาทำเป็นแบบใช้ก้านปั่นฟองนมมาตีมาผสมนมงาดำให้ดูนะคะ เผื่อว่าบางคนบอกว่าอ่ะอยากจะใช้ก้านปั่นฟองนมให้มันมีความเนียนมากขึ้นค่ะ เน่ก็เลยมาทำให้ดูด้วยนะคะ เราก็หาก้านปั่นฟองนมค่ะ จิ้มลงไปก่อนนะ แล้วก็ปั่นเลยค่ะ ให้ตัวซอสงาดำนะคะ แล้วก็นมเข้ากันค่ะ เนี่ย มันก็จะได้เนียนมากขึ้น อ่า ก็แล้วแต่เลยนะคะว่าเราถนัดกันแบบไหนค่ะ อ่าเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งได้เลยนะคะ พอเราใส่น้ำแข็งเรียบร้อย เราก็ตามด้วยกาแฟ สองช็อต สอง ออนซ์ของเราเลยนะคะ เราก็จะได้มาเป็นลาเต้งาดำเรียบร้อยเห็นป่ะ นี่ง่ายๆแบบนี้เลย น่าทานเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันบ้างค่ะ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ นี่ก็จะใช้กาแฟ สองช็อตค่ะ แล้วก็ดึงน้ำกาแฟ สาม ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเราทำกาแฟกันก่อน อ่าโอเค น้ำกาแฟสามออนซ์ของเราได้แล้วนะคะ ก็สำหรับแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ ก็อย่างที่เคยบอกในหลายๆคลิปนะคะ ใครจะใช้เป็นสามช็อตสามออนซ์ก็ได้ หรือว่าสองช็อตสามออนซ์นะคะ ก็ใช้ตามสไตล์ที่เราใช้กันอยู่เลย อ่ะทีนี้ค่ะ เรามาดูในส่วนของนมงาดำค่ะ สำหรับนมงาดำนะคะ เนี่ยจะใส่นมสดรสจืดค่ะ ลงมาที่ห้าออนซ์นะคะ เราก็ใส่เลยค่ะห้าออนซ์ อันนี้สี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยจะใส่ตัวซอสงาดำหรือว่างาดำบดเนี่ยนะคะ ลงมาที่สี่ช้อนค่ะ ก็เพิ่มความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเนาะ พอแก้วเพิ่มขึ้น ทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมดเลยนะคะ นมก็เพิ่ม งาก็เพิ่ม น้ำเชื่อมก็เพิ่ม กาแฟก็เพิ่ม เพิ่มทุกอย่างเลย อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ทีนี้ค่ะ เราก็จะมาใส่น้ำเชื่อมนะคะ สำหรับท่านที่ไม่หวานเลยก็แค่นี้พอเลยนะคะ ถ้าเอาหวานก็น้ำเชื่อมหนึ่งออนค่ะ อันนี้แบบ อันนี้เป็นหวานปกตินะ อ่า จะได้มีความแบบ ดื่มเป็นนมงาดำหวานๆหน่อยนะคะ อ่า เสร็จแล้วค่ะ เราก็มาใช้ตัวก้านปั่นนะคะ ปั่นอีกทีนึง นี่นะคะ หรือว่าจะใช้ช้อนคนก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยนะ แต่ส่วนมากทุกๆร้านก็จะมีก้านปั่นกันอยู่แล้วอะเนาะ เนี่ยเราก็ใช้ก้านปั่นก็ได้เนี่ยค่ะ เขาก็ก็สะดวกเร็วขึ้นแล้วก็เนียนด้วยนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็ง พอน้ำแข็งเสร็จแล้ว กาแฟค่ะ สามออนนะคะ ราดตามไปเลยค่ะ แค่นี้ค่ะ เราก็ได้มาเป็นเมนู black sesame latte นะคะ หรือว่ากาแฟลาเต้งาดำค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าแต่ละแก้วรสชาติเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม เดี๋ยวเรามาชิมแก้ว สิบสอง ออนกันก่อนเนาะ มาชิมงาดำแบบนี้ก่อนนะคะ แบบที่เราใช้ช้อนคนเนาะ อร่อยนะเนี่ย จริงๆแล้วอะค่ะ ความกาแฟเขาไหลลงไปแล้วนะคะ พอมันไหลลงไปรวมอะมันกลายเป็นเราได้นมงาดำที่มีกลิ่นกาแฟค่ะ แล้วก็ความเข้มของกาแฟขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วมันเป็นนมงาดำที่มันมีรสชาติหวานด้วยค่ะ มันก็เลยแบบดื่มง่ายแล้วมีความหอมงาดำขึ้นมา เนี่ยว่าดีนะ กลายเป็นแบบเมนูสุขภาพที่แบบคือเราทำดื่มง่ายๆเลยอะ จริงๆถ้าสายสุขภาพจริงเราก็ไม่อยากดื่มนมนะคะ ลองใช้เป็นแบบเหมือนนมแอลมอนด์นมอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเนี่ยว่าก็น่าจะอร่อยดีนะคะ ทีนี้เรามาดูแก้ว สิบหก ออนเนาะ สิบหก ออนเนี่ย อันนี้เราใช้เป็นก้านปั่นฟองนมนะคะ เดี๋ยวลองชิมนมก่อน พอเราใช้ก้านปั่นนะคะ ความงาดำมันจะ mix กับนมได้แบบดีมากนะคะ แล้วก็มีความหวาน ซึ่งก็อย่างที่บอกนะคะว่าชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับสูตรกันเอา แต่เนี่ยว่าหวานขนาดนี้คือสำหรับคนที่ดื่มแบบเมนูกาแฟที่ทั่วๆไปเลยค่ะ ก็น่าจะโอเคแล้วนะ ดื่มง่ายอ่ะ กลายเป็นแบบว่า คือตอนแรกเลยที่เน่ดูในคลิปนะคะ เวลาที่เขาทำกันอ่ะ ก็ยังนึกอยู่นะว่าจะอร่อยไหมเนาะ นะคะ ก็พอมาทำเองเอออร่อยนะ ถึงว่าทำไม คาเฟ่ในเกาหลีอะค่ะ เขาถึงได้แบบเมนูนี้เห็นแบบ ทำกันบ่อยมาก เหมือนคนสั่งบ่อย อร่อย เราก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าดื่มยากเลยนะ ก็คือลาเต้นี่แหละ แต่มันจะมีความหอมงาเข้ามาค่ะ แล้วก็อันนี้หวานด้วย อันนี้เนี่ยมาหาสูตร คือมาหาสูตรของตัวเองนะคะ ที่แบบว่า เออ จะทำยังไงให้เราได้เป็นลาเต้ในสไตล์ที่แบบคนไทยเราแบบดื่มง่ายๆ อร่อยอ่ะ นี่อร่อยจริงๆนะเนี่ย นี่ว่ากลายเป็นเราได้ทานกาแฟลาเต้ที่ดีกับสุขภาพไปด้วยนะคะ เพราะว่างาดำก็ทั้งเสริมแคลเซียมทั้งแบบประโยชน์เยอะแยะมากมายเนาะ ก็ไปลองดูนะคะ ลองทำกันดูค่ะ เผื่อว่าจะได้เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบว่าเอาไปใส่ในร้านเราได้ หรือว่าเราทำทานที่บ้านก็ได้นะคะ แคลเซียมสูงค่ะ บำรุงกระดูกเนาะ แล้วก็ประโยชน์หลายๆอย่างเลย ไปลองดูค่ะ เน่มาแชร์ให้แล้วนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ หรือทำมาแล้วเนี่ยมีอยากจะมีคอมเมนต์อะไรก็บอกมาได้เลยค่ะ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรืออยากให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกมาค่ะ เดี๋ยวเน่หาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งให้เน่ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้กับเมนู Black Sesame Cafe Latte ค่ะ หรือกาแฟลาเต้งาดำนะคะ นี่ก็มาแชร์ให้แบบสามสูตรเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ